กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เล่น LINERANGERS กันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมีข่าวดีมาบอกว่า ผมได้ขึ้น Legend เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ออกจาก stage พิเศษนะครับตอนนี้มันน่าจะมีของมาให้1ชิ้นใช่ไหมสำหรับคนที่ขึ้น Legend นะฮะโอ้โห กราบสวัสดีทุกคนนะครับขอกราบใหม่นะกราบสวัสดีทุกคนครับพบกับผม Sodi renger กับ ID 1 level 1 Legend กันด้วยนะครับที่ เปิดคลิปแบบนี้นี่ทุกคนยินดีด้วยรับอุปกรณ์โอ้ย รับอุปกรณ์ตรวจสอบได้กล่องที่ของขวัญ อันนี้โคตรเท่อะโคตรเท่เลยกดไป1 2ผมขึ้นตำนานที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห เลเวลก็เหมือนกับ master นะก็คือประมาณ2 ล้าน 2,000 ล้านเนาะ 2,000 ล้านปะใช่ใช่ โอ้โหก็ขึ้นยากเหมือนกันนะเนี่ย รับไปเลยครับเฮ้ยเขาดีโคตรถึง มิกูแล้วกัน ไปดูที่มิกูนะ ไปดูอุปกรณ์ครับ โคตรแรงแล้วโอ้โหโคตรเร็วอ่ะมันขึ้นเร็วมาก อันนี้นะ โอเคผมอัพหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูว่า Legend ได้เลยโอ้โห lucky โอ้โห อัพให้หมด โอเคมี lucky เลยเพิ่มผลลัพธ์ lucky missile หมายเลข3อันนี้น่าจะตัดแร่ฝั่งตรงข้ามอันนี้น่าจะเพิ่มเลือดปะ อันนี้น่าจะ missile อันนี้น่าจะช็อตหรอ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ โอเคครับ โอเคครับ มาอัพตัวนี้ขึ้น9ดาวกันเราจะได้ศักยภาพอะไรไปดูกันเลยครับ แบบเร็วๆเร็วๆเลย1 2เลยโก้ โอ้เพิ่มแน่โคตรเน่าเลย เสียใจจัง ต้องรีครับต้องรีหาศักยภาพใหม่นะ อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ อะไร โอ้อย่างนี้เน่าโคตรโอ้โหทีเดียวรู้เรื่อง ทีเดียวรู้เรื่องโอ้โห หวานเจี๊ยบครับคลิปนี้จบสวยจบสวยๆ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 มีที่ไหนอัพขึ้นดาวอะไม่มีละพอจบไป เอาครับสำหรับที่ผมขึ้นเลเวลใหม่ในระดับใหม่เราก็ต้องทำอะไรใหม่ๆแล้วครับ งั้นผมก็จะมาสอนทุกคนปั๊ม เล่นในแต่ละวันของผมนะครับอันดับแรกเราก็จะเล่น stage พิเศษอย่างที่ผมเคยเปิดให้ดูนะแล้วก็ผสมอุปกรณ์ ผมผสมไปเมื่อกี้นี้ แล้วเราก็มากดไปเล่น stage หลักครับผม ผมจะเล่นเป็น stage hard นะถ้าใครยังไม่ถึงก็เล่น normal ไปก่อน ผมจะเล่น 1-6 ตรงนี้นะครับ โอเคตัดภาพไปที่ผมเล่นเสร็จแล้วนะครับ เอาครับเราก็ปั๊ม stage หลักกันเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป ก็ไปทำผสมอุปกรณ์แล้วใช่ไหม ตีจุติครับผม ตีแค่ทีเดียวก็พอ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ให้เลเวลอะไรเยอะถ้าเราจะทำตัวม่วงเราค่อยมาทำก็ได้ครับ มีเวลานะ เราจะรีบ ต่อไปก็ผสมตัว ถ้าใครจำไม่ได้ก็ไปกดที่ภารกิจก็ได้ครับ โอเค นะครับ กดที่ ranger กดตัวไหนก็ได้เราผสมอะครับ แต่ผมทำมาแล้วไง นี่ ผสมปุ๊บปุ๊บใส่ได้เลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ได้แล้วปุ๊บเรากดที่นี้เลยเมนู กดไปที่ทดลองครับผมห้องทดลอง แปรรูปนี้ก็ได้ถ้าตัวเราเยอะก็แปรรูป ผมจะแปรรูปวัสดุ แปรรูปแก้ไปกันครับ จะ กดโบไหนก็ไม่รู้นะ มา โอเคเราไปนี้ต่อ ไปห้องทดลองแล้วครับผมถ้าเราได้ที่ไม่ดีเราก็มารีกันทุกวันนะเพื่อจะได้ของดีทุกวันโอเค รอบนี้ไม่ได้ละ อ๋อแล้วก็มากดนี่กดที่ พาร์ทได้เลยครับเราได้ทำโอเคยังไม่หมดนี่ <laughs> โหยังไม่ได้ PVP โอเค PVP นะครับหลังจากที่เราได้เล่น PVP ไปเรียบร้อยก็เท่ากับว่าเราได้ทำ quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมารับของตรงนี้ ในแต่ละวันผมก็จะทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ รับของเสร็จแล้ว ก็เป็นอันเสร็จครับออกจากเกมได้ครับรับตรงนี้ด้วย รับของครับ โอเคเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาลุ้นโบนัสสักหน่อย ปุ๊บ หวานเจี๊ยบ <laughs> โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โอเคสำหรับใครที่มีกิวเข้าไปกิวได้ มาที่ตรง ถ้วยก่อน แล้วก็กดที่สมาชิก กดตรงนี้ช่วยเหลือ ปึ๊บเรียบร้อย กด guild war ก่อน ถ้ามี guild war ก็แค่เล่น ไม่มีก็ออก เข้า guild raid ครับ แล้วก็ตีครบ3ครั้งครับผม แค่นั้นนะครับ เข้าไปเสร็จสิ้นสำหรับถ้าสำหรับใครรีบเข้าไปแล้วกดออกเข้าไปแล้วกดออกเลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ใครชอบกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ